สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราอยู่กันที่หน้า 158 นะคะ เป็นเรื่องของการบวกนะคะ แล้วก็การลบจำนวนเงิน ข้อที่ 1 หาคำตอบนะคะ แล้วก็เป็น 1 ย่อยนะ เขาให้เรานะคะแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ การบวกจำนวนเงินเป็นบาทและก็สตางค์ถ้าเป็นเรื่องการบวกนะคะ นักเรียนสามารถนำมาบวกกันได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องการลบนะคะ นักเรียนต้องสังเกตตัวด้านบนเนาะตัวด้านบนตรงนี้นะคะ ว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวด้านล่าง ถ้าน้อยกว่าเอามาบวกกันเลยไม่ได้นะคะ ต้องมีการกระจายมาจาก ค่าของบาทก่อนแต่เรามาดูเรื่องการบวกก่อนนะคะ ข้อที่ 1 876 บาท 50 สตางค์บวกกับ 219 บาท 75 สตางค์นะคะ บวกกันได้เลย 0 บวก 5 ก็ได้ 5 5 บวก 7 ก็ได้เป็น 12 นะคะ 6 บวก 9 ได้เป็น 15 ก็เขียน 5 ทด 1 7 บวก 1 ได้ 8 บวกอีก 1 ก็เป็น 9 8 บวก 2 เป็น 10 นะคะ มีคำว่าหรือหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องไปกระจายนะคะนำค่าของตะตังนะคะทำให้เป็นบาทซึ่ง 100 สตางค์ เท่ากับ 1 บาทนะ ทีนี้ตรงนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ 125 สตางค์100 สตางค์ เท่ากับ 1 บาท ฉะนั้น 125 สตางค์ ก็เท่ากับ 1 บาท กี่สตางค์คะ 25 สตางค์ อันนี้ให้นักเรียนนะคะ ไปเขียนในกระดาษทดนะ แต่นี่ครูเขียนลงในแบบฝึกเลยนักเรียนจะได้เห็นนะคะ ทีนี้ 1 บาทมีเหลืออยู่ 1 บาทใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปบวกเพิ่มด้านหน้าอีก 1 บาท ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ 1,096 บาท สตางค์เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเหลือ 25 ก็เขียนเป็น 25 ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็น 1,096 ครูขอตอบเป็นเลขไทยดีกว่า 1,096 บาทนะคะ 25 สตางค์ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เป็นเรื่องของการลบ เมื่อกี้ครูเกริ่นแล้วนะคะ เรื่องของการลบ เราต้องสังเกตตัวด้านบนก่อน ที่หน่วยของสตางค์ ถ้าด้านบนน้อยกว่าด้านล่างไม่สามารถเอามาลบกันเลยได้นะคะ ต้องไปยืมตัวด้านหน้าหรือเรียกว่ากระจายนะคะ ตัวเลขมาก่อน อย่างเช่นข้อนี้ ด้านบน 25 สตางค์เห็นไหมคะ ส่วนด้านล่าง 75 สตางค์ แสดงว่าตัวด้านบนเนี่ยน้อยกว่าตัวด้านล่าง นักเรียนก็ต้อง กระจาย เลข 5 นะคะ มา 1 บาท อันนี้ก็เหลือ 4 บาท 1 บาท เท่ากับ 100 สตางค์ ฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องบวกเพิ่มไปอีก100ก็เป็น25นะคะบวกไปอีก100ก็เป็น125นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็น125ครูขอเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยเป็น125ทีนี้ลบกันค่ะ5ลบ5ได้0 2ลบ7ไม่ได้ไปยืม1 1เหลือ0 2กลายเป็น12 12ลบ7เหลือ5 0ก็ได้0เหมือนเดิมนะคะดูตัวด้านหน้า4ลบ9ไม่ได้ยืม0ไม่มีให้ยืมยืมตัวด้านหน้า5ก็เหลือ4 0ตัวนี้กลายเป็น10นำไปให้ตัวด้านหน้าอีกนะคะฉะนั้น10ก็เหลือ9นี่ก็กลายเป็น14นะคะ14ลบ9เหลือ5ตัวที่2เลข0เหลือ9 9ลบ9เหลือ0ตัวด้านหน้าเลข5เหลือ4 4ลบ9ไม่ได้อีกยืม2 2เหลือ1 4กลายเป็น14เห็นไหมคะมีความซับซ้อนหน่อยนะคะตรงนี้นักเรียนต้องดูให้ดีๆนะคะค่อยๆลบไปทีละตัว14ลบ9ก็เหลือ5 1เราเอาลงมานะคะก็ได้เป็น 1,505 บาทแล้วก็50 สตางค์นะคะเรื่องการบวกอันนี้ให้นักเรียนบวกเองนะเพราะว่าครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้เนาะไม่ได้ยากเกินไปมาดูเรื่องการลบดีกว่านะคะดูข้อที่4 251 บาทนะคะแล้วก็0สตางค์ลบกับ159 บาท50 สตางค์เรื่องการลบอย่าลืมนะคะต้องสังเกตหน่วยของสตางค์ข้อนี้0สตางค์ด้านล่าง50สตางค์เอามาลบกันได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวด้านบนน้อยกว่านักเรียนนะคะต้องไปกระจายมาจากบาทด้านหน้านี้เอาไป1บาทก็เหลือ0บาท1บาทเท่ากับ100นะคะ100สตางค์ฉะนั้นตรงนี้บวกไป100สตางค์ก็ได้เป็น100นะคะเพราะว่า0 0บวก100บวก0 0ก็ได้เป็น100สตางค์0ลบ0ได้0 0ลบ5ไม่ได้ยืม1 1เหลือ0 0ตรงนี้เป็น10 10ลบ5เหลือ5 0ลบ9ไม่ได้นะคะยืม5 5เหลือ4 0กลายเป็น10 10ลบ9ได้1 4ลบ5ไม่ได้ต้องไป ยืมนะคะ ยืม2หรือว่ากระจายมาจาก2 2เหลือ1 4กลายเป็น14 14ลบ5ได้9 1ลบ1ได้0ฉะนั้นอันนี้ได้เป็น91บาท50สตางค์นะคะ เวลาลบนักเรียนต้องค่อยๆลบไปทีละตัวนะคะ ไม่อย่างนั้นนักเรียนจะสับสนมาก เห็นไหมคะว่าค่อนข้างจะซับซ้อนเนี่ยดูไม่รู้กี่ชั้นเลยนะคะ นักเรียนฉะนั้นต้องค่อยๆลบค่อยๆทำนะคะ มาดูหน้าต่อไปค่ะ เหลือข้อที่เหลืออยู่3ข้อให้นักเรียนลองทำเองนะคะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่นักเรียนต้องฝึกทำฝึกคิดนะคะ เราถึงจะทำได้ไม่อย่างนั้นเราก็ยังทำไม่ได้นะคะ มาดูหน้านี้เป็นเรื่องของการบวกการลบเหมือนเดิม แต่ให้มาเป็นโจทย์มานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตั้งบวกตั้งลบเอง มาดูข้อแรกเขาบอกว่า777บาท75สตางค์นะคะ รวมกับ เห็นไหมมีคำว่ารวมกับ แปลว่าข้อนี้เป็นเรื่องของการบวก 1,025 บาท 1,000 บาทนะคะ 25 สตางค์ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอามาบวกมาลบ เอามาบวกกันเลยค่ะ ด้านบนเขียนหน่วยก่อน ด้านหน้าต้องเป็นอะไรคะ บาท ด้านหลังสตางค์ เป็นเรื่องของการบวก ฉะนั้นจะเอาตัวมากตัวน้อยไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ครูจะเอา 1,025 บาทขึ้นก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ครูพูดผิดนะนักเรียนขออภัยด้วย 1,000 บาท 25 สตางค์ขึ้นก่อน 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ 25 สตางค์ก็อยู่หน่วยสตางค์ ระหว่างจุดตรงนี้คือบาท ด้านหลังคือสตางค์นะคะ อย่าลืมนะ ต่อไปก็เป็น 777 บาท 75 สตางค์ แล้วก็ลบ บวกกันเลยค่ะนักเรียน 5บวก5ได้ 10 เขียน0ทด 1 1บวก2เป็น3 บวกกับ7ก็เป็น 10 0บวก7ได้ 7 0บวก7ได้ 7 0บวก7ได้ 7 1 เอาลงมานะคะ ก็ได้เป็น 1,777 บาทกับ 100 สตางค์ มาดูหน่วยอีก 100 สตางค์ เท่ากับ 1 บาท ใช่ไหมคะ ฉะนั้น 100 สตางค์ตรงนี้ก็ได้เป็นอะไรคะ 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์ ฉะนั้น 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท เป็น 1 บาท นักเรียนก็เอาไปรวมกับหน่วยบาทนะคะ ก็บวกเพิ่มไปอีก 1 ฉะนั้นอันนี้เขียนว่า หรือ ได้เท่าไหร่คะ 1,778 บาทนะคะ ที่0สตางค์ก็เหลือเป็น 0 สตางค์นะคะ เพราะว่าได้ 1 บาทพอดี ก็เขียนเป็นเลข 0 ก็ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ 1,778 บาทนะคะ แล้วก็0สตางค์ มาดูข้อที่ 3 309 บาท 50 สตางค์นะคะ มากกว่า 199 บาท 75 สตางค์อยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะลอง ถ้าเราไม่รู้นะคะว่าคำว่ามากกว่านี้หมายถึงการบวกหรือว่าการลบเราลองวาดภาพนะคะ เป็นแท็บ เป็นบาร์โมเดลดูนะ อันนี้มากกว่าใช่ไหมคะ 3,000 ไม่ใช่ 3,000 309 บาท 50 สตางค์มากกว่าก็ต้องวาดได้แท่งยาวกว่า อันนี้สั้นกว่า 199 บาทนะคะ 75 สตางค์นะคะ แล้วก็ถามว่า 309 บาท 50 สตางค์มากกว่า 199 บาท 75 สตางค์อยู่เท่าไหร่ มากกว่าก็แสดงว่าเขาให้หาส่วนนี้ใช่ไหมคะนักเรียนส่วนที่เหลือ เห็นไหมว่าเขาไม่ได้ให้เอาเลขมารวมกันหรือว่าเอามาต่อกันในให้มันมีปริมาณมากขึ้น แต่ให้หาส่วนนี้ ส่วนฟ้าๆที่ครูระบายเนี่ย ส่วนที่เหลือมันน้อยลงใช่ไหมคะ ฉะนั้นหาส่วนที่เหลือตรงนี้ต้องทำยังไง ก็ต้องเอา2อันนี้ มาลบออกกัน ฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นโจทย์ปัญหาการ ลบ นักเรียนก็ตั้งโจทย์เลยค่ะ เขียนหน่วยก่อน เป็นบาทนะคะ ด้านหน้าครูจะเขียนสตางค์ตลอดเลย เป็นบาท สตางค์ ตัวมากขึ้นก่อนก็เป็น 309 บาท 50 สตางค์ ลบกับ 199 บาท 75 สตางค์ เป็นเรื่องของการลบ นักเรียนต้องสังเกตตัวไหนคะ ตัวด้านหลังนะ ตัวด้านหลังเป็นยังไง ด้านบนเป็นอะไรคะ เป็น 50 บาท นักเรียนเห็นไหม ส่วนด้านล่าง 75 บาท แสดงว่าตัวด้านบนน้อยกว่าตัวด้านล่าง ฉะนั้นก่อนนำมาลบกันนักเรียนต้องกระจายเลขนะคะ จาก บาทนะมาให้ด้านหน้าก่อน เอาไปให้ 1 บาท อันนี้เหลือเป็น 8 1 บาท เท่ากับ 100 สตางค์ แสดงว่าตรงสตางค์บวกเพิ่มไป 100 นะคะ ก็ต้องเป็น 150 สตางค์นะคะ ทีนี้เอามาลบกัน 0 ลบ 5 ไม่ได้ยืม 5 5 เหลือ 4 0 เป็น 10 10 ลบ 5 เหลือ 5 7 4 ลบ 7 ได้ไหมคะ ไม่ได้ยืม 1 1 เหลือ 0 4 กลายเป็น 14 เขียนด้านบนนะ 14 14ลบ7ก็เหลือ7เหมือนเดิม นี่เป็น0นะคะ เขียนก็ได้ ไม่เขียนก็ได้ ต่อไป8ลบ9ได้ไหมคะ ลบไม่ได้ยืม0 0ไม่มีมายืม3 3เหลือ2 0เป็น10 10ให้8อีก1ฉะนั้น10ตรงนี้เหลือ9 8ก็กลายเป็น18นะคะ18ลบ9ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9 9ลบ9เหลือ0 2ลบ1เหลือ1ก็ได้เป็น109บาทนะคะ แล้วก็75สตางค์ นักเรียนค่อยๆลบนะคะ ครูย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการลบเรื่องนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ ต้องกระจายตัวเลขมาค่อนข้างเยอะนะคะ หลายชั้นนะ ฉะนั้นค่อยๆลบนะคะ แล้วเราจะลบได้ มาดูข้อต่อไป ข้อที่5 598 บาท 75 สตางค์นะคะ น้อยกว่า 1,025 บาท 25 สตางค์อยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ จะเป็นเรื่องการบวกหรือว่าการลบเนาะเราลองวาดดูนะคะ ใช้เป็นเจ็บบาร์นะคะ ครูชอบใช้นะ ครูว่ามันสามารถเห็นภาพได้ง่ายนะคะ อันนี้เป็น 598 บาท 75 สตางค์นะคะ ส่วนอันนี้น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ก็แสดงว่ามันต้องวาดให้สั้นกว่า อันนี้ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ นี่เป็น อันนี้เป็น 1,000 เนาะ นี่เป็น 1,025 บาทนะคะ 25 สตางค์ แล้วก็ถามว่าตัวนี้ค่ะ ตัวด้านบน 598 บาท 75 สตางค์เนี่ยน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็คือส่วนตรงไหนคะ ส่วนที่เหลือมาใช่ไหมคะ ก็คือส่วนตรงนี้เห็นไหม เขาให้หาส่วนที่เหลือมาอีกแล้วเนี่ย หาส่วนตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ เราก็ต้องเอาอันเนี้ยมาลบกันนะคะ เอามาทาบกันเนี่ย เอาส่วนตรงนี้มาลบออกจากกันใช่ไหมลบเนี่ย สมมติครูลบออกด้วยสีเหลืองก็จะเหลือส่วนตรงนี้ส่วนสีฟ้า ฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็นโจทย์ปัญหาอะไรคะ โจทย์ปัญหาการลบ เวลานักเรียนลบต้องเอาตัวไหนขึ้นก่อนคะ ตัวที่มีค่ามากกว่าขึ้นก่อน ฉะนั้นต้องเอา 1,025 บาทนะคะ 25 สตางค์ขึ้นก่อน บาท สตางค์ นี่เป็น 1,025 บาท 25 สตางค์ ลบกับ 598 บาท 75 สตางค์ เป็นเรื่องการลบต้องสังเกตสตางค์นะคะ อันนี้ 25 สตางค์ อันนี้ 75 สตางค์ ตัวด้านล่างลบกันเลยไม่ได้ยืม อันนี้ก่อนนะคะ ตัวด้านหน้ายืมที่เลข 5 5 ก็เหลือ 4 ก็เป็น 1 บาทนะคะ ยืมให้ไป 1 บาท เท่ากับ 100 สตางค์ ฉะนั้นตรงที่ 25 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น 100 นะคะ 25 ลบกัน 5 ลบ 5 ได้ 0 2 ลบ 7 ไม่ได้ยืม 1 1 เหลือ 0 2 เป็น 12 12 ลบ 7 ได้ 5 4 ลบ 8 ไม่ได้ ยืม 2 2 เหลือ 1 4 กลายเป็น 14 14 ลบ 8 ก็เหลือ 4 1 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ยืม 0 ยืมไม่ได้มายืมตัวด้านหน้านะคะ เป็น 1 1 เหลือ 0 0 อันนี้เป็น 10 10 ยืมไปให้ 1 อีกนะคะ 10 ก็เหลือ 9 1 นี้กลายเป็น 11 11 ลบ 9 เหลือ 2 9 ลบ 5 เหลือ 4 ด้านหน้าเป็น 0 แล้วนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ได้เป็น 424 บาท 50 สตางค์นะคะ นักเรียนค่อยๆลบนะคะ ดูให้ดีๆนะ เห็นไหมมันซับซ้อนมาก ฉะนั้นก็เขียนเลยค่ะว่า 424 บาท 50 สตางค์ค่ะ เหลืออยู่ข้อ 2 4 6 นะคะ อันนี้ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ